ก็สวัสดีนะครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายทานแห่งศรัทธานะครับ
วันนี้มาที่ถ้ำกระบอก
ตอนนี้เนี่ยผมก็อยู่ที่จังหวัดสระ
นี่มาที่สำนักงาน
บุรี เอ๊ะ
วัดถ้ำกระบอก
แต่ในนั้นเป็นจังหวัดลพบุรีประมาณเนี่ยแหละลพบุรีสระบุรีนะครับ
สระบุรี
วันนี้ผมมาที่วัด
ดู
ถ้ำกระบอกนะครับ
ความเปลี่ยนแปลงเคยมาหลายสิบปีก่อน
ที่เขาบอกว่า พระพุทธรูป นี่พระพุทธรูปตรงนี้
นี่เปลี่ยนไปเยอะจำไม่ได้
เขาบอกน่ากลัว นะฮะ เดี๋ยวจะเดินไปดูกันนะครับว่า
ธรรมิกราช
มี พระอะไรบ้างนะครับข้างบนผมเห็นมีเยอะเลย มากกว่าที่เห็นใน TikTok อีก ไม่แน่นะ <laughs> ก็เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดินไปดูกันว่ามีพระพุทธรูปมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ มีผมลองขับรถวนรอบนึงแล้ว โอ้เพียบเลย เดี๋ยวพาไปดูให้รอบๆวัดเลยนะครับ
ด้านหลังของ
เอาไปทั้งวัดเลยดีกว่านะฮะแต่จุดแรกก็เราเอามาตรงจุดที่ เป็นจุดไฮไลท์กันก่อน โอเค เดี๋ยวตามผมมาเลยดีกว่านะครับ
ขึ้นไปดูข้างบน
เลี้ยวรถมาตอนแรกเนี่ยคือเลี้ยวเข้ามาไกลมากนะก็อยู่ ตอนแรกผมไม่คิดว่าจะลึกแล้วก็ใหญ่ขนาดนี้นะครับ แต่พระพุทธรูปที่นี่เนี่ยคือใหญ่มากเลยนะ ใหญ่ชนิดที่ว่าแบบ นี่น่าจะตึก 3-4 ชั้นได้เพราะดูจากตึก2ชั้นแล้ว ได้แค่ครึ่งขององค์เององค์พระเองนะครับ องค์นี้จะเป็นพระนวลจันทร์นะครับ ปางห้ามญาตินะ แล้วก็องค์อีกองค์หนึ่งจะเป็นพระนวลพันธ์นะครับ เป็นปาง ห้ามญาติเช่นกันนะครับ นี่ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราจะเดิน ขึ้นไปข้างบนกัน นี่เดินเข้าทางนี้ แล้วเดี๋ยวไปดูว่า ข้างบนมีพระอะไรบ้างนะครับ โอ้โหใหญ่มากที่นี่คือกว้างแล้วก็ใหญ่ใหญ่มากๆจริงๆนะฮะ ก็ มีหลายจุดเลยผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะเข้ามาขับรถเข้ามาก็ งงๆมึนๆว่าตรงนี้คือจุดไหนอะไรยังไง <laughs> มีแล้วก็มีแบบ มีเหมือนแบบเนี้ยอย่างเงี้ยอย่างรีไซเคิลอย่างเงี้ยผมไม่แน่ใจว่า อันนี้หรือเปล่านะ <coughs> และพระพุทธรูปที่เห็นเนี่ยไม่ได้มีแค่ ตรงด้านนี้ครับ แต่ผมเห็นคนส่วนใหญ่จะถ่ายตรงนี้กันไปนะ มันจะยังมีอีกจุดและ2จุดนะครับพูดกันง่ายๆนะ แต่จุดเนี้ยจะแบบ เยอะเยอะมากใหญ่มากอลังการ มากๆนะครับ แล้วก็ ตรงด้านหลังของพระพุทธรูปนะครับเขาจะมีแกะสลักเป็นเหมือนกับ คำสอน ภาษาบาลีอะไรประมาณนี้นะครับ อยู่ข้างหลังนะ ก็จริงๆก็คือ หลายๆที่หลายๆจุดนะ จะเขียนเป็นคำสอนไว้แต่ว่าก็เท่าที่พอ จับใจความได้ผมก็ไม่รู้ภาษาบาลีนะแต่น่าจะนะครับ น่าจะเป็นเกี่ยวกับคำสอนในพระไตรปิฎกอะไรประมาณนี้นะ เนี่ยครับขึ้นมาด้านบน เนี่ยครับมีเหมือนกับ องค์พระพิฆเนศนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ เป็นองค์พระถือดอกบัวนะฮะ <laughs> ส่วนใหญ่ที่นี่ นะครับ ก็จะ มีพระปางนั่งสมาธิ ไม่ใช่ปางสมาธิเป็นปาง ชนะมารนะครับส่วนใหญ่นะ ตรง ที่อยู่รอบๆนะครับ <coughs> เนี่ยจะ สอน ธรรมะนะ ปางนี้นะ แล้วก็รอบๆจะเป็นปาง ชนะมารทั้งหมดนะครับนี่ รอบเลย โอเค
โอ้พระ ใหญ่มาก ใหญ่มากจริงๆ
เนี่ยครับ ข้างล่างจะเขียน เป็น จะบอกบทสวดก็ไม่น่าใช่นะ คิดว่าน่าจะเป็นคำมาจาก พระไตรปิฎกนะ โอเค
ครับ
ขึ้นมาแล้วเนี่ยผมว่าข้างบนนี้ก็อากาศดีนะครับร่มเย็นดีนะเป็นธรรมชาติมากนะ ก็ ไม่ได้มีความรู้สึกว่า น่ากลัวหรืออะไรนะครับ ดูแบบขลังๆดี ที่นี่ดีเลยผมชอบที่นี่นะ บรรยากาศดีอะไรดีนะครับแล้วก็ โอ้โหถึงพระจะเป็นแบบองค์สีดำอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ ผมว่าดูไม่เก่านะถึงจะ ระยะเวลานานไปกว่านี้นะ องค์พระก็จะดูไม่เก่านะครับ พอดีผมเห็นตรงจุดนู้นนะครับ บนหลังคานะ มีหลวงพ่อน่าจะอดีตเจ้าอาวาสหลวงพ่อเจริญหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ นี่ศาลา กำเนิดโลกุตระนะครับ โอ้ ด้วยความที่ว่าอยู่ติดเขาเนาะ ก็เลยกลายเป็นว่า เป็นธรรมชาติแบบ สุดๆเลย ก็ วันนี้ที่นี่เนื้อที่ ผมว่า <laughs> มีหลายร้อยไร่นะ คิดว่านะ ใหญ่มากใหญ่มากจริงๆแล้วก็ ผมก็ไม่รู้นะว่าตอนนี้มีคนป่วยอยู่หรือเปล่าเพราะว่า ยังไม่เห็นใครนะครับแต่ว่า เห็นมีคนเดินอยู่ 2-3 คนนะครับอยู่เป็นคนน่าจะเป็นคนของวัดนี่แหละ นี่นะครับ ก็ โอ้โห น่าจุดนี้น่าจะมีประมาณนี้นะ เนี่ยตอนนี้บรรยากาศดีมากอากาศไม่ค่อยร้อนนะครับ ถ่ายได้เรื่อยๆนะ นี่เดินได้เรื่อยๆนะครับวันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนนะวันนี้ น่าจะเป็นด้วยที่ว่ามีเมฆแล้วก็ ฝนน่าจะตก เพราะ 2-3 วันวันนี้ฝนตกทั้งวันเลย โอเคเดี๋ยวเราเดินไปดูส่วนอื่นของวัดกันต่อดีกว่าเพราะตรงนี้เนี่ยมีเยอะมากนะมีเยอะมากจริงๆที่เนี่ยมีให้เดินดูแล้วก็ ที่เห็นด้านหลัง <laughs> ด้านหลังผมนะครับจะเป็นศาลา เขาบอกว่าเป็นศาลาหลวงพ่อเจริญนะเดี๋ยวเดินไป ตรงนู้นกันแล้วก็ โอ้ จากทางเข้าวัดมานะครับ ไกลมากไกลมากจริงๆ เมื่อกี้ผมเห็นก็เขียนว่าทางไปร.9นะผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้จะเป็นพระบรม มารูปของ ในหลวงรัชกาลที่9หรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวเดินไปดูกัน ตรงนี้จะเป็นที่เก็บพวก โมนของ การทำการสร้างที่นี่นะ มีโมนเหล็กเยอะมาก นะครับ <laughs> ตึกนี้ผมก็ยังไม่รู้นะว่าทำอะไรแต่ว่าเขาทาสีใหม่นะ นี่ สีอิฐตรงนี้นะ ก็ น่าจะ มีอะไรเพิ่มเติมนะครับโอเคเดี๋ยว เดินมาดูกันเรื่อยๆดีกว่าเพราะว่าที่นี่มีหลายอย่างเลย มีทั้งรถโม้ปูนด้วยคือสร้างอะไรแบบสร้างมาเรื่อยๆเลยนะครับ ก็ นี่ครับนี่ดีเป็นที่พักของ ผู้ป่วยได้นะฮะ นี่นะ โอเคเป็นพระบรมรูปของ ในหลวงรัชกาลที่9จริงๆนะครับ แต่นี้เรามาน่าจะด้านหลังนะฮะ เท่าที่เห็นด้านหลังนะ เดี๋ยวเดินไปดูด้านหน้าเดินดูรอบๆกัน ว่า เป็นยังไงบ้างนะครับโอ้แต่ สูงมากสูงมากจริงๆนะครับ ก็ ตอนนี้แดดเริ่มมาแล้วนะฮะ <laughs> โอเค ก็ เดี๋ยวรอบๆนี่นะครับ จะเป็น ผมไม่แน่ใจเขาเอายางมาทำหรอ หรือทำเป็นลายยางนะฮะ อยู่รอบๆนะ นี่นะ ตรงเนี้ยกลมๆ ก็ เป็น นี่ครับ ในหลวงรัชกาลที่9นะฮะ ตอนนี้ <laughs> พื้นแถวนี้มันเฉอะแฉะนะครับ เดี๋ยวผมขอเดินกัน เดี๋ยวเดินไปถึงข้างหน้าแล้วเดี๋ยว ค่อยว่ากันดีกว่า เพราะว่า โอ้โห ดูเปียกแฉะหมด นะฮะ <laughs> เดินลำบาก ถือกล้องลำบากนะฮะ ก็เป็นสวนนะ ว่าง่ายๆ คือเป็นสวนเลยแหละ สวยดีนะครับ สวยดีมาก มากด้วย ถ้าเราเดินทะลุตรงนี้ น่าจะเห็นชัดนะครับ เห็นด้านหน้าของในหลวงรัชกาลที่9กันชัดๆนะครับนี่ ว้า
ถ้ำหรือว่าเป็น
โอเค เมื่อกี้กล้องมันหมุนนะครับ ถือจนมันหมุนแล้ว <laughs> นี่นะครับ ในหลวงรัชกาลที่9นะครับ นี่อยู่ตรงนี้เลย เห็นชัดมาก นะครับ ก็เป็นสวนนั่นแหละ ว่าง่ายๆนะครับ สวน แล้วก็มีพระบรม รูปนะครับของ ในหลวงนะ นี่ ปั๊บ โอเค ส่วนของสวนก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ โห คือที่นี่กว้างใหญ่โตมากนะฮะ โอเค เดี๋ยวเดินออกจากสวนก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูส่วนอื่นของวัดกันต่อ โอเค จุดหมายต่อไปนะฮะ ก็จะเป็นวิหารนะครับ ของหลวงพ่อเจริญปานจรัญนะครับ เอ้ย ปานจันนะครับ ก็เดี๋ยวเดินเข้ามาดู ตรงนี้เห็นมีเรือโนอาห์อยู่นะฮะ <laughs> เรือลำเบิ่มเลย เดี๋ยวไปดูกัน
นี่เรือข้าม
นี่ครับ เรือเป็นเรือสแตนเลสนะ ลำเบ้อเลย ก็ไม่รู้ว่าน้ำท่วมหรือว่าอะไรนะครับ แล้วก็ทางไปวิหารนะครับ ก็จะเป็นเส้นนี้นะ นี่ วิหารน่าจะหลังนี้ นะครับ ส่วนนี้น่าจะเป็น โบสถ์นะครับ พระอุโบสถนะครับ แต่ตรงโบสถ์เนี่ย มีพระ โอ้โห ล้อมเต็มเลยนะครับ มีหลายปางเลย โอเค ด้านหน้าจะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรา เดินเข้าไปดูข้างในกัน ไม่รู้ว่า ปิดหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองเดินเข้าไปดูกัน ที่นี่ปลูกต้นชวนชมเต็มเลย นะฮะ ดูเหมือนว่าจะไม่เปิดให้เข้าไปนะ ประตูปิดอยู่ แต่เดี๋ยวดูว่าอ๋อ เปิดแล้วปิดด้วยนะครับกันลิงกันนกเข้า โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน
เรือท่องชลธาร
เปิดยังไงวะ อ๋อ โอเค ตอนนี้อยู่ข้างในวิหารกันแล้วนะฮะ
ให้ท้องเรือเป็นสแตนเลส ใหญ่มาก
อ๋อจะเป็นอดีตเจ้าอาวาสทั้ง3องค์นะฮะ ใช่ไหม พระพลรัตน์ หลวงพ่อ อัฐิหลวงพ่อนะครับ โอ้มีสังขารหลวงพ่ออยู่นี่ด้วยนะครับ น่าใช่นะ โอเค ข้างในนี้เย็นมาก โอเคก็เดี๋ยว ไหว้หลวงพ่อก่อนนะครับเขาบอกให้จุดธูป9ดอกแต่ เอ้ย7ดอกนะฮะแต่ผมจะไม่จุดธูปนะ บรรยากาศข้างในนะครับเย็นมากนะ สบายเลย โอ้ข้างในนี้เย็นนะเย็นกว่าข้างนอกอีก ข้างนอกมีเริ่มมีแดดแล้วนะครับแต่ข้างในนี้ยังเย็นอยู่เย็นแล้วแบบเย็นอากาศเย็นแบบเย็นสดชื่นเลย โอเคเดี๋ยวไปดูส่วนอื่นของวัดกันต่อดีกว่าเพราะยังมี โบสถ์อยู่ข้างๆนะครับแล้วก็ น่าจะจบกันตรงที่โบสถ์นี่แหละโอเค เดี๋ยว เตรียมของกัน น่าจะปรับปรุงสถานที่อยู่นะ ผมเห็นตั้งนั่งร้านอะไรไว้อยู่ ก็มีเปิดทีวีไว้อยู่นะครับ เนี่ยครับก็จะเป็นจุดของโบสถ์นะฮะ จะมีพระหลายปางเลย หลายปางเลย รอบเลยนะครับ รอบโบสถ์เลย รอบโบสถ์นี้เลย ก็ ว้าว ต้องบอกให้คำเดียวว่าว้าวนะครับที่นี่ <laughs> โอเค ก็เท่าที่ดูทั้งหมดนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดสุดท้ายนะครับ ของที่วัดนะ เพราะว่าผมลองขับรถ ดูรอบๆแล้ว แล้วก็ ตรงเนี้ยจะอยู่ข้างในสุด ข้างในสุดเลย ก็ น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็โบสถ์น่าจะเข้าไม่ได้นะครับ เพราะผมเห็นประตูปิดอยู่นะฮะ โอเค น่าจะไม่มีอะไรแล้วจริงๆ โอเค ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าใครว่างนะ ก็ลองแวะมานะครับ ที่นี่วัดถ้ำกระบอกนะครับ โอเค วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมากๆนะครับ สาธุ